อะไรนะ ไม่ลดค่ะ ไม่ลด ผอมก็ไม่มีแรง อันนี้ก็ยังไม่อ้วน นี่ก็ยังไม่อ้วนครับ45เอาอะไรมาอ้วนนี่ตดแต่หัวทิ่มแล้วนะทุกวันนี้ ไม่ลดครับ ตัวนี้ตดแต่หัวทิ่มดินแล้วนะ
เดี๋ยวไปแปะทำสีขาวอีก
ไม่ลดครับ มาเจอตัวจริงก่อนแล้วจะบอกว่าโอ้โห ตัวเล็กมากนุ่น
สวยมาก
เวลาตดมีแรงตดไหมจ๊ะแบบเนี้ย ใช่ครับ <laughs> ใช่ พี่คอนตัวเล็กใช่ ตัวเล็กนี่ที่ขาหนูแทบจะหักกับทุกวันเนี้ยขาเดินยังกระตะเกียบทุกวันนี้ต้องใส่กางเกงพางเอา <laughs> แค่นี้กว่าดิ45เอาอะไรมาลด <laughs> ไม่ลดครับ45ลดไปไหนอีกใช้ถูก ลดกว่านี้ต้องเป็นโรคแล้วนะ <laughs> อะไรดี <laughs> เดี๋ยวพอผอมปุ๊บก็ น้องนุ่นต้องกินข้าวบ้างนะคะหนูผอมไปไม่มีแรงนะคะลูกหนูทำงานหนักเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย หนูทำงานหนักหนูกินข้าวบ้างนะคะหนูมีแรงไหมคะ ขาหนูยังกระตะเกียบ แขนหนูหน้าตาหนูห่อเหี่ยวมากเลยค่ะหนูหดหู่ต่อโลกเหรอคะ หนูกินข้าวบ้างหนูรู้จักข้าวไหมคะ แบบเนี้ย แต่พอสัก45นี่แปลกหูแปลกตามานิดนึงมีน้ำมีนวลขึ้นมาแป๊บนึงก็ หนู อ้วนนะคะ หนูอ้วนนะคะหนูรู้จักคลีนไหมคะ แบบเนี้ยค่ะ คือทุกคนเนี่ยชีวิตนุ่นเนตเนี่ยเท่ากับผิด นุ่นเนตอ้วนผอมเท่ากับผิดจ้าไม่เป็นได้ <laughs> หนูชินละ ถ้าหนูแบบว่าทะยานมาสักแบบ30 โล แล้วก็บอกว่านุ่นมันไม่ได้แล้วนะอันนี้หนูจะแบบโอเคใช่หนูก็ว่ามันเกินไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าจริงๆแล้วคนไทยเราเนี่ยนะ เราเนี่ยเวลาเจอหน้ากันหรือเวลาเราทักทายกันว่าสบายดีไหมคะสวัสดีค่ะ จริง สบายดีไหม มีน้ำมีนวลขึ้นนะเนี่ย แบบเนี้ย ทุกคนเข้าใจไหมพอถ้าใครแบบว่าผอมลงก็อุ้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ย โอเคไหมว่าสวัสดีค่ะสบายดีไหมเอ่ยทุกคนแบบเนี้ย เดี๋ยวถ้าหมดแล้วราคาจะปรับนะทุกคนราคามันจะปรับขึ้นเองถ้ามันหมดแล้วอะทุกคน รู้ไหม ใช่ ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าโลกมันไม่พอดีคนต้องพอดีนะทุกคน ถ้าความพอดีมันไม่มีบนโลกอะคนจะต้องพอดีก่อน เราต้องพอดีกับเราก่อน <laughs> คือเอาจริงๆนะพอคนเห็นแบบว่าดูหน้าเวทีว่าพอหนูรับรางวัลจริงๆแล้วอะพอเขามาจับแขนจับมือหนูจริงบอกนี่แขนจะหักไหมเนี่ย ทำไมเขาบอกว่านุ่นอ้วนนี่แขนจะหักไหมเนี่ยเวลารับรางวัลอะ ใช่ไม่ว่าใครนะทุกคนไม่ว่าเขาจะผอมลงอ้วนขึ้นหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่จะดำจะขาวจะแบบไหนอะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่ ไม่ควรที่จะแบบว่า ถ้าพี่นุ่นอ้วนแล้วทีมวุ่นวายเลย <laughs> เออว่ะเออ ทุกคนไปให้ถึง200 คน คือเอาจริงนะหนูไม่คือทุกคนอะมันไม่มีใครคาดหวังว่าต้องทักว่าสวยมากสวยไม่ต้องมาทักหนูแบบนั้นเลย แต่แค่ไม่ต้องแบบ จริงจังถึงขนาดกับว่า โอ๊ยพุงมันอะอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ เราทำตัวไม่ถูกว่าเรากินก็ไม่ได้หรอวะเราผอมก็ไม่ได้หรอวะอะไรเงี้ยพอผอมก็มันจะไม่มีแรงเอานะเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเนี่ยมันไม่มีแรงนะแต่พอกินแบบเราเพิ่มกำลังให้ตัวเองว่าเราต้องลุยงานอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นปุ๊บก็กินอย่านะมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกันว่าเราเริ่มทำไม่ถูกละ ตัวไม่ถูกละแต่ตอนนี้ทำตัวปกติละ <laughs> ใช่ไม่ว่าเขาจะใครจะยังไง หนูก็มั่นใจนะ หนูก็ไม่เคยไม่มั่นใจสักที <laughs> ใช่แต่ตอนนี้หนูแบบว่าหนูชอบกินไง หนูชอบกินไง <laughs> นุ่นเน่เท่ากับผิดเสมอและนุ่นเน่เท่ากับมั่นใจนุ่นเน่เท่ากับยวน
ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะแมะฟ้าก็แมบฟ้าก็ผ่าหาตึงว่ามันแจ๊ะแมะขี่รถเครื่องแต่บนฟุตบาทรถกายน้ำสาด ยังมาก่ายไปไหนก็ได้ตึงเปียตึงแฉะเจ็บหัวแตะ
ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะแมะฟ้าก็แมะฟ้าก็ผ่าหากลับมันแจ๊ะแมะขี่รถเครื่องไปบนฟุตบาทแลแม่แล หา <laughs> เจ็บหัวแต่ <laughs> เอ้ย หยุด
ก็นอนกันก็ได้
น่าจะตกทั่วกันทั่วฟ้าและนานเทิน อะไรบาบอกคิดถึงเลยจ้า มาคิดถึงอะไรจ้า คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกัน เรากำลังแอบดู เรากำลังแอบดู เขาไม่รู้หรอก ขอปลามาทอดหน่อยได้ไหม ตัวนี้ยังไม่ตายนะ เห็นไหม มันยังไม่ตายนะน่ะ มันยังไม่ตุย เห็นไหม หางมันยังกระลิกอยู่ เห็นปะ แต่ว่าปลามันยังไม่ตายนะตัวเนี้ย มันเป็นปลาแมคเคเรล ปลาแมคเคเรล <laughs> ปลามันไม่ตายมา วันนี้ไปเดินฟิลแล้วบอกว่า ใช่ นานนะ <laughs> เด็กน้อย3คนเขาเดินห้างอยู่เขาเดินผ่านฟึบไปแล้ว แล้วเราเห็นแล้วแหละว่าเด็กเด็กทั้ง3คนเขาหันไปเงี้ย เราจะเล่าให้ฟังก่อน ทีนี้ปุ๊บ เดินผ่านไป เราได้ยินเสียงฮือฮาฮูฮืออะไรเงี้ยเราก็เดินไปปุ๊บ สักแป๊บหนึ่งน้องมาเดินดักหน้า พี่ใช่นะคนที่เล่น พี่ใช่นะคนที่เล่น ดำลงไหมคะ เฮ้ย กัดทำไง รัดนุ่นเนตรชนกกันพิษแล่นเข้าสู่กิจดา จบตัด โอเค ตัด ขนาดนั้น <laughs> กัดทำไง รัดนุ่นเนตรชนกกันพิษแล่นเข้าสู่กิจดา จบตัด โอเค ตัด ขนาดนั้น <laughs>